Något.
มาเลยกับซองครัวเลยเนาะ
Ja, vi ska spisa เกาเหลา
ไหนก๋วยเตี๋ยว
Vad är sen? Här.
โอ้ยตาเนาะ
จะใส่บ่
กินนี่ยังก้อนมือเนี่ย
วันนี้กินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูหมูสด
รู้ได้ไงมีหมูสด
มันอยู่นี่
อือฮึค่ะ ทุกคนจะ นั่น ลูกชิ้นเราปั้นเองลูกชิ้นหมูเนาะนี่เนี่ยน้ำซุปเนาะแล้วก็ นี่กินก๋วยเตี๋ยวจ้ะตามที่บอกเนาะง่ายๆสไตล์วันศุกร์จ้ะ มีถั่วงอกอันนี้หมูสดนี่ ที่เขา ที่แมทธิวมักที่สุด <laughs> วันนี้แมทเอออเล็กเขาไม่กินด้วยนะทุกคนเพราะว่าเขาจะมีปาร์ตี้ที่มหาวิทยาลัยเนาะ เออยังไม่ไอ้นี่ทุกคนยังไม่เสร็จปาร์ตี้เพราะว่า เอ่อยังเป็นช่วงรับน้องใหม่อยู่ เออนั่นแหละอเล็กก็เลยงดกินข้าวเย็นมื้อนึงแต่เดี๋ยวอเล็กกลับมาจากทุกคนก่อนที่จะเริ่มปาร์ตี้เดี๋ยวอเล็กกลับมาอืม
อืมเส้น
ตัวเองบอกจะเอาเส้นเยอะ
ครับเป็นเส้นอะไรไหม
เส้นเล็กอะเส้นกลางเส้นเล็ก
อืมเส้น <laughs> น่ากินหมดทุกคน เส้นเล็ก ดูแม่กิน ถ้วย
อันนี้ให้แม่บอก
ถ้วยแปลก
อันนี้ว่าจะให้ถ้วย เอาเขียบเด้นี่
อ้าวอ้าว ได้อยู่ นี่ก็คือถั่วงอกทุกคนแมทธิวเอาเยอะครับ
อันนี้ของแม่ถือบอก
ไม่รู้ครับ อืม
อันนี้ให้แมทธิวแล้วกันอ่ะ
ขอบคุณเด้อ หมูสดแมทธิวเคาะเยอะมากครับ อันนี้ไม่ใช่ของแมทธิวครับแต่ว่า อย่างนั้น เอาเอาให้แมทธิวบอก
กินมืดบ่ดอก
กิน
พ่อวะ
ไอ้อีกหนึ่ง ว้าวขอบคุณเด้อ นี่ของแม่ครับเอาไปเอาเอาแค่นั้นบอก
Urettferdig. Ja. Det er kanskje tjokkere.
Ja, det er sant. Men
ปรุงเครื่องปรุงเครื่อง อะไรแต่โหม่อยู่หันละ
อะไรอะไรจะมอหมู อะไรจะหมูบอก
หมู
ไม่บอกว่าแมทธิวเป็นหมูบอก
หมู กลัว มีไผว่าดอกว่าเจ้าของ
ได้ยินแม่ครับ
เอ้า
ไม่ต้องมาโกหกแมทธิวครับได้ยินแม่ครับ
หูหาเรื่อง ไปเอาอีกแล้วหมูสดน่ะ
ทำไมมันไม่
ก็มันหลายแล้วลูกไปตักเอาอีกแล้วหัน
มันแซ่บนะแม่
อืม เดี๋ยวให้เพื่อนปรุงรสก่อน่
มันแซ บนะแม่ ซุปลูกชิ้นหมูก๋วยเตี๋ยวอีหลี
อือฮึ
ถ้วยแมทธิว
ถ้วยแมทธิวเอาจากลูกหาลูกก็พอ
เอาเลย
โอ้เอาเลยว่าสัตว์
Hopp.
โอ้ว้าวโอเค ลูกชิ้นพอแล้วครับ
ปฏิโทโอ้โห
ถ้วย อีพ่อ
Perfect, man.
โอ้ ลูกชิ้นกี่ลูกแม่
กินลูกกันเหลืองของแม่ตัว
เอาไม่เห็นซุปเลย
นี่ไงซุป
โอ้เห็นแล้วดู ถ้วยน่ารักมากครับ
ถ้วย
The champion มันฮอต
วันนี้คือวันนี้กี่องศานะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
สามสิบ
ยี่สิบสี่ไม่ใช่
ยี่สิบยี่สิบในยี่สิบเก้าคิดว่า
ยี่สิบ เก้า
Ja, det var varmt idag. Jag vet inte hur många grader det var, men det var varmt.
Det är jättevarmt ute.
Typ trettio.
ข้างนอก
Jag glömde kolla i bilen.
Typ fyrtiofem.
แต่ฉันก็บอก
มันฮ้อน
เอ้า
มันไม่ฮ้อนเลยทุกคน
เฮ้ยแล้วจะลองทำไม คักแน่ด้วยนี่
Går in på tidningspro så står det idag.
ทุกคน
Igår.
Du trenger ikke være den siste person å komme hjem.
โมดูว่า
Det kan være første person å komme hjem og sånn.
Mamma, förra gången jag kom hem elva, mamma, någon var där till klockan ett, mamma.
Nei, det er
Nej, det är fake.
Du trenger ikke være så, så.
Var ska, var ska?
Forstår du?
Jag ska tillbaka.
Men till, alltså,
อเล็กสิไปปาร์ตี้
till skolan eller vadå?
Det spelar ingen roll.
มหาวิทยาลัย
Jag bara undrar vad det ska på för ställe.
Alex är så taskig alltså.
Testa de här byxorna, mamma.
Ja.
Nej, det är blått da.
Prata nej.
Blått du brukade igår. Det är fin en.
Mina jeans.
Ja, men det är jag ska.
Det passar ju.
โอเค โอเค äta
Det där är ju jeans.
Mm, det passar ju så bra.
วันนี้ก็กินกันสามคนจะอเล็กเอ่ออเล็กเขามีเอ่อปาร์ตี้โรงเรียนตามที่บอกแล้วก็มีอาหารให้ ด้วย
I think he go university because he want to study. But I think he just go for party.
Mm, det första året är bara uh,
Första veckan.
göra morsom. Första mors.
First, first, first week, just party.
Mm.
ตอนนี้กินข้าวทุกคนหิวข้าวอีหลี
อ้าวกินครับลูก หิวข้าวอีหลี
ครับ
ป๊าดเบิ่งถ้วย
เพราะว่า ไม่รู้
ครับกินครับลูกวาชุกุดอ่ะ
กินไป วันนี้เอาอาหารเยอะมากครับจะกินหมดเมนูครับกินหมูหมดกิน
เขาเจะคล้าของบอกว่าสิเอาหลายหั่น กินให้หมดเด้อแม่ กินบ่หมดนี่บ่เงกลงหัวเด้อลูก
Kom då.
อืม
Du tar ikke. Ah. เอานิดหน่อยตอนปรุงเพราะว่ามันต้องสวยครับ
เอาครับเอาตามชอบเลยครับ
แล้ว บุ้ม มันต้องเคี่ยวเคี่ยว
มันต้องเขียวๆ
Mm.
อืม
I must try.
Jag går igen, mamma.
โอเค varsågod.
Räkna.
Va?
Ska han komma hem sen eller hämta?
Jag kommer hem så jag kan ta cykeln, mamma.
Du ska ta cykel. Dricker du inte? Uh, ta.
Du tar inte min cykel.
Jo.
Bäddar du ta buss?
Nej, mamma.
Ta bussen.
Nej, sa jag.
Take the bus.
Ikke så sant.
Han kommer komma hem sen.
Jag tänkte ta en öl till maten, så tänkte jag, jag måste köra bil, jag kan inte ta en öl till maten.
Ikke sant.
Jag tänker inte ta en öl till mat.
Jag tänkte ta öl till maten.
Varför ta sig själv, Magnus?
เล็กจะไปละ จะปั่นจักรยานไประวังนะล็อกดีๆนะลูก
ครับ
จักรยานนะ
Jag visste inte.
Öl till maten.
Räkna med.
Om du precis börjat äta, det är inte så att du måste fixa den innan du börjar.
ทำไมไม่ทำผม หน่อย ไปไม่เป็นไรแล้วลูกไป
Tackar med.
โอ้ยโทรศัพท์ไว้อย่างนี้บอก
Nej, jag ska lägga ut, mamma.
ไปอย่ากลับดึกนักล่ะ
ครับ
อืม
Jag har fortfarande inte smakat min mat.
น่ากิน
น่ากินมากครับ
เป็นหม้อ
เป็นหม้อ น่ากินหม้อคน
อืมน่ากินอยู่
ชิมเลยทุกคน อืม สดฮ้อนๆอากาศก็ฮ้อน มันไม่เข้ากันแต่ว่ามันแซ่บ กินไป
Mm.
เห็นสองนุ่มไปจ้ามือเนี่ย
Mm. But you say, oh, soup. It's hot today. Cannot eat soup. <laughs>
ร้อนจริงทุกคน
Yeah.
วันนี้มีกีฬาที่โรงเรียน
อืม
ใส่เสื้อผ้าดำดำดำ
ใส่เสื้อผ้าดำยิ่งร้อน
โอ้มัน ฮ้อน
La- la- last day in Sweden, there never been so hot in September ever.
อืม
But I think it's more hot today.
ใช่ วันนี้ จะมีสามวันที่แบบร้อนมากคือออกข้างนอกแล้วรู้สึกว่ามันร้อนร้อนเหมือนเมืองไทยเลยทุกคนคือ เอ่อสามวันวันนี้ สามวันวันนี้แล้ววันนี้รู้สึกว่าร้อนกว่าอีกสองวันที่แล้วอะทุกคน
อืม
คือแดดแบบ แต่เช้ามาอากาศดีดี
อืม
เย็นสบายมาก
When it's close to thirty in Sweden, it's very hot. It feels so.
ใช่ ใช่
เฟ่หวาน
อืม สดแต่น้ำก๋วยเตี๋ยวพี่น้องแซ่บคัก
อืม ทำให้จมูกแมทธิวร้องไห้เลย
จมูกร้องไห้
Oh, hell no. นี่ก็
อืม หวาน
Jag visste inte att du hade blandat.
Jag har sagt ju det.
Ja, jag lyssnar inte. <laughs>
Du också söt, Wendy. Ja.
Mm, sorry. Mm.
Oj. It's very good, mama. But oj.
Kjempegodt.
Mm.
ลูกชิ้นที่แม่ทำใหม่นะ
Mm.
อันเก่ามันหมดแล้ว
Oh, wow. อืมพอ มันเหมือน มันเหมือนอ่า อ่า
มันเหมือนลูกชิ้นครับไม่ไม่เหมือนอะไรครับ
มันเหมือนกล้วยบวชชี
กล้วยบดชี กล้วยปวดฉี่หรือกล้วยบดชี
บวชชี
อื้อหืออเล็กสิพูด
ปวดชี
อืม ค่ะ
อืม อืม วันนี้เลิกสี่โมง
ต้องเลิกสี่โมงครึ่งไม่ใช่หรอ
ไหน
อ๋อ
วันจันทร์วันอังคาร
Nothing happened.
วันพฤหัส
เลิกสี่โมง
สี่โมงครึ่งสี่โมงครึ่ง
สี่โมงครึ่ง
วันพุธในวันวันวันศุกร์ สี่โมง วันพุธ
วันศุกร์น่าจะเลิกสัก บ่ายสองเนาะ
อืม
แล้ววันอื่นเลิกสักสี่โมงครึ่ง
อืม
วันจันทร์ถึงวันพฤหัสเลิกสี่โมงครึ่ง
อืม
วันศุกร์เลิกบ่ายสอง
ไม่ชอบเลย ทำให้แมทธิวโกรธ
หมดไหม กินไปเหงื่อแตกไป
Uff.
กินไปเหงื่อแตกไป
Och vad gott det var, mamma.
เออ
Nu ska.
แล้วก็มาเพิ่มเลย
โอเคจ้ะทุกคนหมดไหม กินหมดไหม
Det är ju massa mat kvar.
Men jag är inte klar.
โอเคจ้ะทุกคนได้ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าโอ้ยอิ่มแล้วเหงื่อแตกเลยพี่น้องเอ้ยห่อนคักมื้อนี้ ห่อนอีหลี
แม่บอกกับแมทธิวต้องกินเร็วๆ
ไม่แม่ไม่ได้บอกว่าแมทธิวต้องกินเร็วๆครับ
แม่มัน หยุดเพลย์สิ เพราะแมทธิวกินช้า
เออ อืม
ก็วันนี้ จะให้แม่ดูว่าแมทธิวกินเร็วได้ครับ
กินเร็วๆไม่ได้หมายความว่าแมทธิวไม่เคี้ยวข้าวนะคะกินเร็วๆคือตัวเองตัวเองชอบนั่งพักอะลูก เอ้ย กี่ลูก
อืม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 
Mamma, Kung Fu Panda.
กี่ลูก
Kung Fu Panda.
สี
สี่ลูกปาติโท
ก็เว้าได้อยู่
โอ้ย
เพราะปากมันใหญ่
ปากมันใหญ่